ก็สวัสดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการติดตั้งนะครับ apktool นะครับ บน Windows นะครับ ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ หลักๆเลยก็คือไฟล์ Java นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปดาวน์โหลดที่ Google นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่า Java ก็ Enter ไปทีนึง แล้วให้เรามาตรงเว็บนี้นะครับ ดาวน์โหลด Free Java Software นะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็มากดตรงที่ Free Java Download นะครับ แล้วก็มากดตรง Start Free Download ก็ทำการดาวน์โหลดไปนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาให้ชัวร์นะครับ ก็ให้เราติดตั้งไปบนไดรฟ์ C นะครับ ชัวร์ที่สุดนะครับ เพื่อทำการจะให้ใช้ Java ได้นะครับ พอสมมุติว่าทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการติดตั้งไฟล์ apktool กันนะครับ ให้เราเข้าไปเว็บ apktool นะครับ ก็กดเลือกอันแรกนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาสังเกตตรงหัวข้อ new นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นของ apktool นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันต่ำสุดเลย ก็คือ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ จนถึง สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ของผมจะทำการทดสอบการติดตั้งบน apktool สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็เมื่อเราเลือกเวอร์ชันได้แล้ว ก็ทำการกดดาวน์โหลดไป ก็ทำการรอมันดาวน์โหลดนะครับ จนเสร็จนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครใช้ Google Chrome นะครับ ก็ให้เรามันจะถามเพื่อความแน่ใจว่าเราต้องการติดตั้งไหม ก็กดตกลงไป พอติดตั้งเสร็จ เอ้ย พอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็ทำการ Copy มันมา แล้วก็ให้เรามาทำการวางที่ไดรฟ์ C นะครับ พอวางที่ไดรฟ์ C เสร็จก็ทำการสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์ แล้วก็ทำการตั้งชื่อมันซะ จะตั้งเป็น สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาทำการวางตรงนี้นะครับ ตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ พอวางเสร็จแล้ว ก็ทำการเปลี่ยนชื่อมันนะครับ ให้ลบ slash สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ออกนะครับ ให้เหลือเป็น apktool เฉยๆนะครับ ก็ทุกเวอร์ชันนะครับ ก็จะติดตั้งวิธีเดียวกันหมดนะครับ พอเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่เว็บเดิมนะครับ แล้วมาดูที่หัวข้อ install นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาสังเกตดูตรง install for apktool สองจุด เอ็กซ์ นะครับ ให้เราเลือกหัวข้อตรง Windows นะครับ ก็มาดูกันเลยว่า หนึ่งเขาให้ทำการ ดาวน์โหลดคำสั่งนะครับของ apktool นะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกด copy code ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาทำการพิมพ์คำสั่งนะครับ ใส่บนโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือของผมมันเป็น Windows ภาษาไทย มันอ่านว่าแผ่นจดบันทึกนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย แล้วก็ทำการวาง พอวางเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดตรงแฟ้ม แล้วก็กดบันทึกเป็นนะครับ
ซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไกล
ให้เรามาทำการเซฟตรง ไดรฟ์ C แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นตะกี้นะครับ ผมจะเป็นชื่อโฟลเดอร์เนี้ย แล้วให้เรามาสังเกตตรงบันทึกเป็นชนิดไฟล์แบบไหนนะครับ ให้เรากดมาเป็นแบบแฟ้มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแฟ้มว่า apktool นะครับ dot bat นะครับ แล้วก็ enter ไปทีนึงนะครับ มันก็จะได้เป็นไอโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นคำสั่งเรียกใช้ Java ของ apktool นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงโปรแกรมแผ่นจดบันทึกอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เราทำการลบออก แล้วก็พิมพ์ไปว่า cmd นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่แฟ้ม แล้วก็กดบันทึกไป แล้วก็มาทำการบันทึกที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์เดิมนะครับ ที่เราเคยสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็นชนิดไฟล์แบบแฟ้มทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ ให้เราตั้งเป็น apktool นะครับ แล้วก็ command นะครับ แล้วก็ dot bat นะครับ แล้วก็ enter ไป เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์นี้ก็คือเป็นตัวเรียกใช้งานของ apktool นะครับ ก็คือเป็นหน้าต่างการใช้งานนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันสามารถ import apk ได้ทุกตัวนะครับ ที่มันนอกเหนือจาก framework นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามัน import ได้จริงไหม ผมจะทำการ import apk ตัวไหนดีวะ apk ไม่มี มีแค่ System ยู ไอ อันเดียว เดี๋ยวผมจะทำการ import System ยู ไอ ให้ดูนะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือให้เรา copy apk แล้วก็มาวางตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ โฟลเดอร์ apktool ที่เราสร้างขึ้น ก็ให้มาวางตรงหน้าตรงนี้เลยนะครับ พอสร้างขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็คำสั่งของ import นะครับ ของ cmd ก็คือให้เราพิมพ์ไปว่า apktool นะครับ แล้วก็ space bar ทีหนึ่งแล้วก็ พิมพ์ไว้ว่า if แล้วก็ space bar นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ที่เราจะทำการ import นะครับ แล้วก็กดวางไปซะ แล้วก็อย่าลืมเติมนามสกุลให้มันด้วยนะครับ ก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ ส่วนคำสั่ง decompile นะครับ ก็คือพิมพ์ไปว่า apktool แล้วก็ d แล้วก็ space bar แล้วก็ตามด้วยชื่อ apk นะครับ ที่เราต้องการจะ decompile แล้วก็อย่าลืมใส่นามสกุลนะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่ง มันก็จะทำการ decompile ออกมาให้เรานะครับ พอ decompile เสร็จนะครับ มันก็จะได้เหมือน apktool ในมือถือนะครับ หรือว่าเป็นเหมือน apktool แบบใช้คีย์พิมพ์คำสั่งเอานะครับ ก็ส่วนคำสั่งในการ recompile กลับนะครับ ก็คือพิมพ์ไปว่า apktool แล้วก็ space bar ทีหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ แต่ว่าไม่ต้องใส่เป็นนามสกุลนะครับ ก็ให้ใส่แค่ชื่อโฟลเดอร์ตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอมัน decompile เสร็จสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดบทไปเลยก็แล้วกันนะครับ เวลาไม่มี ก็รวมถึงคอมผมจากด้วยนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาเปิดโปรแกรมเข้ามา แล้วก็เวลาจะ โอเคเริ่มใหม่เลย ก็คือคำสั่งของ import นะครับ ก็คือ apktool แล้วก็ space bar ทีหนึ่งแล้วก็พิมพ์ไปว่า if นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ apk นะครับ ก็นามสกุลนะครับ แล้วก็ enter ไป ส่วนคำสั่ง decompile นะครับ ก็คือ apktool แล้วก็ space bar แล้วก็ d แล้วก็ space bar ทีหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยชื่อ apk นะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นนามสกุลด้วยนะครับ พอ decompile กลับมาเสร็จแล้วนะครับ เวลา recompile กลับนะครับ มันจะมีอยู่สองคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งแรกนะครับ ก็จะเป็น apktool แล้วก็ลบ f ลบ d แล้วก็ b นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราทำการ decompile ออกมาก็คือชื่อตัวเนี้ยนะครับ ให้เราใส่แค่ชื่อโฟลเดอร์ตรงเนี้ยตรงเดียวไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์นามสกุลแบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปทีนึง มันก็จะทำการ recompile ให้เรานะครับ แต่ว่าอีกคำสั่งหนึ่งก็คือเป็น apktool แล้วก็ b แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์เฉยๆนะครับ ไม่มีลบ f ลบ d นะครับ ก็คือ b ก็คือคำสั่งของการ build apk ให้กลับมาเป็น apk อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มันถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ก็ให้เป็นคำสั่งแรกก็คือ apk ลบ f ลบ b แล้วก็ b แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์แค่นี้